ผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บ Bitcoin อันนี้กันนะครับ นี่เว็บนี้เลยตามนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรง Sign up ก็กดเข้าไปเลยตรง Sign up พอเรากดมาเสร็จปั๊บขอให้เราใส่อีเมล username ให้เราตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ password แล้วก็ confirm password นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาข้างล่างแล้วให้เรา recaptcha ตรงนี้ พอเรา recaptcha เสร็จใช่ไหมครับ เราก็กด sign in ไปเลยครับ sign up ไปเลยครับ พอเรากดเสร็จปั๊บน่าจะต้องไปยืนยันอีเมลด้วยนะครับ ถ้ามีอีเมลยืนยันก็ไปยืนยันกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเว็บเลยนะครับ พอดีแอดสมัครไว้แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึงหน้าเว็บแล้วนะครับ ข้างในเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เว็บนี้เขามีให้เราดาวน์โหลดใน Play Store ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็วิธีการทำงานก็กดมาที่ 3 แถบด้านบนนะครับ พอเสร็จปุ๊บแล้วก็นี่ครับ choice ทำงานก็จะมี Faucet Faucet แล้วกดเข้าไปเลยครับ พอเรากดมาที่ Faucet นะครับ เสร็จปั๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เขาบอกว่า ถ้าเราสมมุติเราเคลมไป 1 ครั้งแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีเวลาจำกัดอยู่ที่ 5 นาที วันหนึงเราก็จะเคลมได้ 288 ครั้งนะครับ เหรียญที่เราจะได้ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจจะสมัครแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็วิธีการทำงานก็เหมือนเว็บอื่นๆที่แอดเคยแนะนำไปเลยก็เรียงตรงนี้เลยครับ 791 แล้วก็เลื่อนนี่จะเป็นตัวนี้นะครับ 7 ก็คืออันนี้ อันนี้คือ 7 นะครับ อันนี้คือ 9 อันนี้คือ 1 นะครับ ก็เลือก 7 สักครู่นะครับ ก็เน็ตแอดอาจจะช้านิดนึง 7 9 โฆษณา 791 พอเสร็จปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ กดไปตรงนี้เลย พอกดตรงนี้เสร็จปั๊บ เราก็รอสักครู่ เน็ตแอดจะช้านิดนึงนะครับก็ลองรีสักครู่ พอเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาดู เดี๋ยวแอดขอลองทำใหม่สักครู่นะครับ ก็กด reCAPTCHA ตรงนี้ไปก่อนเลย พอเสร็จปั๊บเราก็เลือกตัวอักษรตามนี้เลยนะครับ เมื่อกี้แอดคงจะลืมกด reCAPTCHA นี่เราก็เลือกตัวอักษรตามนี้ไปเลย เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นี่ตามนี้เลยนะครับ เสร็จปั๊บเราก็เลื่อนขึ้นไปดูข้างบน นี่ CAT CAT เสร็จปุ๊บก็อันนี้ พอกดเสร็จปั๊บเราก็มากดตรงนี้เลยนะครับ สีน้ำเงินในวงเลยนะครับ เรากดเคลมไปเลย พอเสร็จปั๊บนี่แอดก็ได้มาแสดงเมื่อกี้แอดลืม reCAPTCHA นะครับ ก็ได้มาแล้วนี่เหรียญตามนี้เลย ก็รอเวลาอีก 5 นาทีนะครับ 5 นาทีก็มาเคลมอีกครั้งหนึ่งวันหนึ่งเราได้ 288 ครั้งนะครับ เราก็มาลองดู choice ต่อไปกันเลย อันนี้คือเป็น short link short link ก็วันนี้ของแอดก็มีอยู่ 27 short link ถ้าทำทั้งหมดแอดก็ได้ 0.0162 นะครับ ก็ลองมาทำกันดูนะครับ ก็วิธีการทำก็คือทำในนี้กดเคลมไปตรงนี้เลย แล้วเหรียญที่เราจะได้รับก็คือตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู choice ต่อไปกันเลย PTC ก็คือดูโฆษณานะครับ แล้วกดเข้ามาเลยปุ๊บนี่ก็ของแอดมีอยู่ 12 โฆษณา เหรียญที่จะได้รับก็คือ 0.00226 นะครับ ก็ใช้เวลาดูประมาณ 20 วิ เหรียญที่เราจะได้ พอเสร็จปุ๊บเรากด go ไปเลยครับ ถ้าใครจะดู พอเสร็จปั๊บเรามาดู choice ต่อไปกันเลยครับ โอเค พอ choice ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เขาบอกว่าปลดล็อกที่เลเวล 0 อันนี้น่าจะเป็นทำแบบสอบถามอันนี้ คือความสำเร็จ เราก็เลื่อนลงมาดูข้างล่าง ก็ลองทำตามนี้กันเลยนะครับ เขาบอกให้เรากด ถ้าเรากดเคลม 5 ครั้ง นี่ ถ้าในแถบนี้ครบปุ๊บ เราก็จะได้เหรียญตรงนี้ไปนะครับ นี่ พอเสร็จปุ๊บ เราลองไปดูอันต่อไป อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องของขวัญนี่คืออะไรเอ่ย อันนี้คือหวย น่าจะแบบใครชอบแทงหวยนะครับ นี่ในนี้ได้นะครับ ถ้าดวงดีเราก็ได้น่าจะได้เหรียญเยอะ ก็เรามาดูตรงที่คำว่า leaderboard กันนะครับ เราก็เลื่อนลงมา อันนี้จะเป็นชื่อ user ที่เขาสมัครกันนะครับ user สมัครก็มีเยอะเหมือนกันนะนี่ leaderboard เขาบอกกำลังฮอตเลย ก็นี่เลื่อนลงมาข้างล่างก็นี่ครับ user ทั้งหมดติด top 20 นะครับ ก็จะอันดับของเวลนะครับ คนแรกนี่เวลที่170 171 และนี่ 171 นี่เวลตามนี้เลยนะครับ 20 อันดับแรกก็ประมาณนี้ อันนี้ top ที่ว่ามีเหรียญเยอะๆนะครับ นี่อันนี้ก็คือ 3 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ 1.5 ดอลลาร์นะครับ อ๋อเขามีอันดับให้เราดูด้วย ก็เว็บนี้ถอน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนกันเลยดีกว่า นี่คือโฆษณา เราก็กดไปที่คำว่า dashboard ตรงนี้นะครับ วิธีการถอน กดเข้าไปเลย เขามีเหรียญใหม่มาให้เราด้วยนะครับ นี่คือเป็นเหรียญชิบะตัวนี้เลยนี่ ตามนี้เลยครับชิบะ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ตอนนี้เหรียญแอดยังถอนไม่ได้นะครับ แอดขาดอีก 0.004 นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าถอนได้แอดจะมาอัปเดตให้อีกรอบนึงนะครับ ก็คือเว็บนี้ถ้าสมมุติว่าแอดจะถอนเป็นเหรียญ Litecoin เข้า Faucet Pay นะครับ ก็ยอดถอนขั้นต่ำ ยอดถอนขั้นต่ำคือ 0.005 นะครับ คือใช้น่าจะแบบถอนขั้นต่ำน้อยมากนะครับ เว็บนี้ แอดก็เพิ่งสมัครมาพร้อมคนดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้รอบหน้านะครับ ก็วิธีการใส่ลิงก์กระเป๋าแล้วก็เข้าไปที่ Faucet Pay นะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะพาไปเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่กันได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใน Faucet Pay นะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็มาถึงกระเป๋า Faucet Pay แล้วนะครับ ก็กดไปที่คำว่า Deposit ตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปเอาลิงก์กระเป๋า พอเรากดไปที่คำว่า Deposit ปุ๊บ เราเลื่อนมาหาคำว่า Litecoin เราก็เช็ค 3 ตัวหน้าไว้ แล้วก็ 3 ตัวท้าย แล้วเราก็ Copy ไปเลยครับ พอ Copy เสร็จปั๊บ เดี๋ยวไปเจอกันในเว็บได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็มาอยู่ในเว็บแล้วนะครับ วิธีการใส่ลิงก์กระเป๋า นี่เขามีบอกเลยตรงนี้ว่าถอนเข้ากระเป๋าอะไรได้บ้าง คือ Faucet Pay Express Crypto แล้วก็ Payeer นะครับ ก็เขาก็จะมีบอก อันนี้น่าจะเข้า Payeer อันนี้เข้ากระเป๋าที่มีรองรับตอนนี้ก็คือมี Binance แล้วก็ Coinbase นะครับ ตอนนี้มีรองรับอยู่เหรียญชิบะ ก็ถ้าเราจะถอนชิบะ เราต้องถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.05 USD นะครับ ก็เหรียญที่เราจะได้ก็คือน่าจะเยอะอยู่ถ้า 0.05 ก็ วันนี้แอดก็จะมาลองใส่เป็นลิงก์กระเป๋าอันนี้ Litecoin เข้า Faucet Pay นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เมื่อกี้เราไปก๊อปลิงก์กระเป๋ามาแล้วเรากดคำว่าวาง แล้วก็เช็ค 3 ตัวหน้าแล้วก็ 3 ตัวท้าย ถ้ายอดถึงปุ๊บเรากดไอ้นี่ไปเลย withdraw ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายอดแอดถึงเมื่อไหร่แอดจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ